สวัสดีครับ ก็วันนี้นะฮะ เราก็จะมาทำข้าวคลุกกะปินะฮะ เอาแบบ บ้านๆเนี่ยฮะ สูตรไหนก็ลองมาดูกันนะฮะ แล้วแต่คนชอบนะครับ บางคนก็คลุกกะปิแบบ ดิบๆเลยก็ได้นะฮะ อันนี้ก็จะเอามาเป็นแบบผัดนะดูส่วนผสมนะฮะ ลกๆนะฮะ แบบนี้เลย ก็จะมีในส่วนของนะฮะถั่วฝักยาวนะฮะ ซอยนะฮะ ละเอียดก็ตัวนี้กระเทียมนะฮะ สับนะกุ้งแห้ง นะฮะ แล้วก็ในส่วนของ นะ หอมหอมซอยมะม่วงนะครับพริกนะฮะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นน้ำตาลเอาไว้ทำหมูหวานนะฮะ ส่วนตัวนี้ เนื่องจากว่า ผม ไม่มีหมูสามชั้นนะฮะ ก็เอาเท่าที่มีฮะ สูตรค้นตู้เย็นนะฮะ ตัวนี้ก็ เจอหมูที่เป็นหมูหมูเด้งนะฮะ มาก็จะเอามาทำหมูหวาน หน้าตามันจะเป็นยังไงก็มาลองดูกัน เดี๋ยวก่อนอื่นก็ทำหมูหวานก่อนเลยนะฮะ ปึ๊บอ๋อตอนนี้ยังมีไข่เจียวอีกนะฮะ ตอนนี้เราก็มาทำหมูหมูหวานก่อนดีกว่านะฮะ ปึ๊บ เดี๋ยวรอน้ำเดือดสักครู่นะฮะ ใกล้จะเดือดแล้ว อ่า แล้วตัวนี้ หมูหวานนะฮะ เราก็คงไม่แบบ เคี่ยวแบบกำจนน้ำตาลเป็นคาราเมลอะไรดำๆนะฮะ ตัวนี้เดี๋ยวเราทำสูตรลัดไปเลยนะฮะ ตัวนี้ แต่รับรองออกมานะฮะ อร่อย แต่ถ้าไม่อร่อยนะฮะ ผมบอกแม่บ้านผมเรียบร้อยแล้วว่า เตรียมอาหารสำรองไว้ด้วยนะฮะ เอานะครับ โอเคนะฮะ อ่า เดี๋ยวรอน้ำเดือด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 นะฮะ อ่า โอเค น้ำเดือดแล้ว เราก็เอาหมูลงไปนะครับ ใหญ่ไปไหมเนี่ย เนื่องจากว่าเราไม่ค่อยชอบหมูหวานนะฮะ แต่ ก็ต้องมีให้มัน เครื่องนะฮะ จริงอาจจะมีกุนเชียงก็ได้นะ อีกอันนึง แต่ว่าเราไม่ค่อยกินกุนเชียงกันก็ เอาเป็นตัวนี้ตัวเดียวก็พอนะฮะ แล้วแต่คนชอบนะฮะ ไม่ตายตัวนะฮะ แต่ว่าอันนี้จะเป็น เอาเป็นสูตรผมแล้วกันนะฮะ จะว่าสูตรใครก็อายเขานะฮะ แต่ก็อร่อยครับ ปึ๊บ อ่า แค่นี้ก็น่าจะพอสำหรับหมูหวานนะฮะ ชิ้นใหญ่ๆ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ถ้ามันชิ้นใหญ่ไปก็ นะฮะ ตัดออกนะครับ ถ้ามันชิ้นใหญ่ไป โอเค โอเค อันนี้เมื่อมันสุกแล้วนะฮะ เราก็ จะเทน้ำออก ครับ แป๊บหนึ่งนะฮะ ฮะตัวนี้หลังจากเทน้ำแล้วนะฮะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็ เทน้ำลงไปนะครับ อ่าแล้วก็เอาน้ำตาลลงไปเลยครับเป็นละลายในนี้ไม่เป็นไรครับ อ่าอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะฮะ โอเคแล้วก็ค่อยๆเคี่ยว ครับ จริงๆแล้วก็ จริงๆใช้น้ำตาลเป็นน้ำตาลปี๊บนะฮะแต่พอดีผม ในตู้เย็นมันมีแบบนี้ฮะ ก็เลยต้องใช้แบบนี้นะฮะ ก็ให้มันละลายก่อนแป๊บหนึ่ง นะฮะก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ อ่า ครับผมเนี่ยเมื่อหมูหวานนะฮะมันเริ่มข้นนะฮะผมตัวนี้เหลือแต่ตัวน้ำตาล แต่มันยังไม่เราไม่ไม่อยากจะเคี่ยวให้มันจนแบบเป็นออกสีน้ำตาลไหม้นะฮะตัวนี้ เราก็มาทำทางลัดดีกว่านะฮะ นี่ไง ซีอิ๊วดำหวานนะฮะตัวนี้ซีอิ๊วดำหวานแล้วก็หยอดลงไปนิดเดียวพอนะฮะ ปกติเขาก็ไม่ใส่กันหรอกครับแต่ว่าตัวนี้ เราจะ ใช้ทางลัดนะฮะ ให้มันออกสี คาราเมล นะฮะน่ากินนะฮะแต่ว่า ใช้เวลาน้อยหน่อยแล้วก็ นะฮะ ประหยัดเวลานะฮะประหยัดน้ำตาลนะฮะตัวนี้ โอเค สักครู่นะฮะ อ่า นี่ฮะดูสีของหมูหวานเรานะฮะ อ่า เริ่มน่ารับทานแล้วใช่ไหมฮะ อืมสักครู่นะครับเดี๋ยวเคี่ยวน้ำตรงนี้ออก โอเคนี่นะฮะ ก็เรียบร้อยนะฮะ เป็นไงครับสีสัน อืมแล้วก็กลิ่นโอเคนะฮะตัวนี้ พูดเป็นเล่นไปนะฮะ ก็เสร็จไปสำหรับหมูหวานนะฮะแล้วมาทำต่อไปก็คือไข่เจียวนะฮะโอเคนะฮะนะครับนี่ก็ จะเป็นขั้นตอนการทำไข่เจียวนะฮะ แต่เป็นเพราะว่า กระทะของเรามัน มันไม่ใช่กระทะ เทฟลอนนะฮะแต่มันอันนี้เป็นแทบล่อนเลยฮะ นะฮะก็ อาจจะ ไม่ได้ดั่งใจไปนิดหน่อยนะฮะ อันนี้ก็รอน้ำมันให้ร้อนนะฮะเราก็ เกลี่ยน้ำมันให้ทั่วกระทะนะฮะ ตุ๊ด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  อ่า แล้วก็ ตีไข่ อันนี้ไข่ฟองเดียวนะฮะ คือทำสำหรับ ข้าวคลุกกะปิสองจานนะฮะ แล้วแต่อยากได้ไข่มากไข่น้อย แต่ว่า ตีไข่เนี่ย เราไม่ต้องการตีให้มันฟูนะฮะ แล้วก็ไม่ต้องตี ไม่ต้องตีละเอียดก็ได้ตีแบบหยาบๆนะฮะ แค่นี้ก็พอนะฮะ ไม่ต้องตีอะไรมากมาย ให้มัน ให้มันผสมเข้ากันแค่นั้นเอง เราไม่ต้องการให้ ทอดแล้วมันฟูขึ้นนะฮะ ตัวนี้ โอเค อันนี้ต้องใช้ไฟอ่อนๆนะฮะ แต่อันนี้รู้สึกว่าจะอ่อนไป แรงกว่านี้ก็ไม่ โอเค ครับ ก็ค่อยๆเกลี่ยๆฮะ ให้มัน มันก็คงบางไม่ได้มากนะฮะ มันก็แล้วแต่อุปกรณ์ด้วยครับ ถ้าใครมีความสามารถทำให้มัน มันบางแล้วก็ สวยงามได้มากกว่านี้ก็ ก็จัดการเลยฮะ อันนี้ผมก็ทำพอเป็นพิธีฮะ จริงๆไม่ก็ ทำไข่เจียวธรรมดาก็ได้ฮะ แล้วแต่ชอบนะฮะ อ่า นะครับ อ่า ประมาณนี้นะฮะ สำหรับไข่เจียวข้าวใส่ข้าวคลุกกะปินะฮะ อ่า ประมาณอย่างนี้เลย นะฮะ อ่า ครับ อืม นี่เลย ขึ้นเขียงเลยนะฮะ ก็ ปิดไฟไว้นะครับ นะครับ แล้วก็ ทำการ ซอยนะฮะ ปึ๊บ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 นะฮะ ก็ปึ๊บ ก็เอาที่ชอบนะฮะ จะซอยทีนะฮะหรือว่าซอยหยาบๆนะฮะอันนี้แต่ตัวนี้มันจะร้อนหน่อยไม่เราไม่ได้พักนะฮะเพราะเราต้องทำข้าวคลุกกะปิต่อนะฮะ แล้วก็เลยต้องซอยเลยไม่ขี้เกียจพักนะฮะเดี๋ยว ลืม พอทำข้าวคลุกกะปิแล้วอ่ะมันน่าอร่อยมากนะครับคุณผู้ชม รอไม่ได้หรอกมันต้องกินเลย นะครับ อ่า สำหรับ ไข่เจียวก็พร้อมนะฮะ ปึ๊บ เอามาใส่ ในหมูนี้นะครับ เป็นอันเรียบร้อยสำหรับไข่เจียวนะฮะต่อไปเราก็จะมาทำข้าวคลุกกะปิเดี๋ยวขอเตรียมตัวแป๊บหนึ่งโอเคครับ ก็จะเป็นขั้นตอนการทำข้าวคลุกกะปินะฮะเนื่องจากว่าอันนี้เราจะใช้เป็นกะปิ อันนี้นะครับกระปุกซื้อมาใหม่ๆเลยเราก็ไม่รู้ฮะว่า รสชาติมันเค็มขนาดไหนเพราะว่าตัวนี้เราก็ ไม่ค่อยได้ทำแล้วก็กะปิตัวนี้ก็ไม่ได้คุ้นมือเรานะครับจริงๆก็ถ้าทำประจำก็เลือกเอาตัวที่มัน คุ้นๆรสชาตินะฮะตัวนี้เราจะได้กะถูกอันไหนเค็มหรืออะไรแบบปลาแรมปลาแรมกันยังไงอะไรประมาณนี้ อ่าฮะ เราก็จะมาทำการ ละลายกะปินะฮะอันนี้ผมก็คงไม่ต้องไม่ไม่ใส่เยอะนะฮะเพราะว่า เดี๋ยวมันเค็ม แล้วมันแก้ยากนะฮะถ้าเราอยาก อยากจะเค็มนะฮะ ก็ค่อยไป เอาน้ำปลาพริกอะไรพวกนี้เอานะฮะ อ่า นะฮะเราก็มาละลาย กะปินะฮะ ให้มันละลายนะฮะเวลาผัดมันจะได้เข้าเนื้อ นะฮะ ละลายทำไปอย่างนี้นะฮะจนมัน ละลายดีนะฮะ หอมเชีย น้ำลายไหล นะฮะ อ่าพอดีเลยฮะตัวนี้ มะม่วงที่เอามาใส่ข้าวคลุกกะปินะฮะ มันเหลือๆอยู่นะฮะก็เอามาจิ้มกับกะปิได้นะฮะ สำหรับใครที่เปรี้ยวปาก นะฮะได้กินกะปินะฮะ ก็ เนี่ยนะครับก็ค่อยๆคนให้เข้ากันนะฮะโอเคประมาณนี้ก็ พอละ นะฮะ ค่อยไปขยี้ขยี้ในกระทะเอา โอเคครับ แล้วก็ เทใส่นะฮะ ช่วยโรยให้ทั่วนะครับอ่าปุ๊บ ครับ แล้วก็คนนะฮะ เอาคนแบบไม่ต้องไม่ต้องเข้ากันมากก็ได้ครับ คือเรา ไม่ใช่ออกแนวพิถีพิถันนะฮะเรามันก็ hardcore หน่อยๆอยู่แล้วนะฮะ โอเค ปกติถั่วเนี่ยเขาไม่ผัดใส่นะฮะแต่สูตรเราผัดใส่ไปเลย นะฮะ โอเค คน ครับ ก็ น้ำตาลนิดหน่อย นะฮะ น้ำตาลพวกนี้เออน้ำตาลนะฮะ นิดหน่อยนะฮะ ไม่ต้องเยอะอะไรก็ตามครับไม่ต้องเยอะ เป็นพิธี ถ้าไม่พอก็ ถ้าไม่พอก็ค่อยนะฮะ อ้าว ฝาน้ำตาลหายอีกโอ้ อ่านะครับ ก็คนนะฮะ ทึบโอเคเสร็จวิธีการผสมข้าวนะฮะ ต่อไป ตึ๊ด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 เราก็มาผัดนะครับ ทำการผัด โอเค เราก็จะมาทำการผัดนะฮะ อันนี้ น้ำมันถั่วเหลืองนะฮะ ก็คือถ้าเป็นน้ำมันปาล์มเนี่ยฮะเขาจะ มักจะใช้ในการทอดนะฮะ เพราะว่าน้ำมันมันมันจะไหม้ช้ากว่านะฮะ ตัวนี้ ถ้าตรงนี้ ถ้าน้ำมัน ถั่วเหลืองนะฮะ นิยมเอามาผัดมากกว่านะฮะ ตัวนี้ปึ๊บ แล้วก็จะทำการ นะฮะเอากระเทียมลงก่อนนะฮะ เอาพอหอมๆก็พอครับ อ่า นะครับ อ่าแล้วก็เอากุ้งแห้ง ตามลงไปเลยเพราะตัวนี้ก็หอมๆแล้วไม่ต้องการให้มันไหม้นะฮะ โอเค แล้วก็ นะครับคั่วนะฮะกุ้งกุ้งแห้งนะฮะให้มันหอมๆหน่อยก็พอครับ คือตอนนี้คือผมพยายามจะใช้ไฟไฟอ่อนๆนะฮะเพราะว่า เนื่องจากกระทะมันมันบางนะฮะที่ผมใช้อยู่มันไหม้เร็วไฟมันก็เลยต้องอ่อนมากเป็นพิเศษนะฮะจริงๆแล้วถ้า เราทำนะฮะ ถ้าอันนี้ก็คือเราก็ใช้ไฟแรงกว่านี้นิดนึงได้นะฮะมันจะมันจะเร็วกว่านะครับแล้วก็ มันจะไม่ติดกระทะนะครับ โอเค น่าจะได้แล้วโอเคครับ แล้วก็ ข้าวลงไปผัดเลย นะครับ นะครับ อ่าครับแล้วก็ผัดไปเลยครับ ผัดจนกะปิมันออกมีกลิ่นหอมออก หอมแบบหอมไหม้กะปินะฮะอันนี้ เราก็ผัดไปเรื่อยๆเลยนะฮะ แหมครับตอนนี้ผมอยากให้ท่านผู้ชมได้กลิ่นจริงนะฮะ โอ้ เหงื่อแตก อ่าแล้วก็ผัดเลยครับผัดผัด คุณผู้ชมได้กลิ่นไหมครับ หอมหอม คือวิธีการผัดแบบนี้เราจะจะไม่ไม่ชิมนะฮะแล้วเรากะน้ำหนักมือเอานะครับก็ ถ้าทำบ่อยๆนะฮะ ก็ มันจะพอดีเองนะฮะแรกๆก็ก็เน้นเน้นเน้นไปที่ที่อ่อนก่อนนะฮะไม่ต้อง เป็นหนักไปทางเค็มหรือหวานมากนะฮะเพราะพวกนี้เราเติมทีหลังได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันเค็มหรือมันหวานเกินไปแล้วมันแก้ยากนะครับ โอเค ดูสิครับ หอมหอมเนาะ โอเคครับ ก็เป็นอันว่า เราผัดเสร็จเดี๋ยวเราเอาไปจัดใส่จานกัน โอเคนะครับ เป็นยังไงบ้างครับก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะสำหรับ ข้าวคลุกกะปิสูตรสูตรใครล่ะก็ น่าจะสูตรผมมั้งนะฮะก็ง่ายๆนะฮะ อาจจะไม่ตรงกับ ไอ้ต้นตำรับหรืออะไรของใครนะฮะก็ อ่าหน้าตาก็ออกมาเป็นแบบนี้ส่วนรสชาตินะฮะก็อย่างที่บอกนะฮะว่าผมบอกแม่บ้านผมเตรียมในส่วนของ อาหารสำรองไว้แล้วฮะถ้ากินไม่ได้นะฮะก็นั่นแหละฮะ มีมีสำรองไว้เรียบร้อยนะฮะโอเคนะฮะ ขอบคุณครับ